ขั้นตอนการสร้างร้านค้า D-Community ง่ายๆเพียง 7 ขั้นตอนดังนี้ 1. เลือกเมนูสร้างร้านค้า แล้วเลือก Create Shop 2. กรอกชื่อร้านค้า เลือกหมวดหมู่ให้ตรงกับร้านค้า เช่น ร้านปลาสวยงาม หมวดหมู่ ร้านขายสัตว์เลี้ยง เป็นต้น 3. กรอกที่อยู่ให้ครบถ้วน 4. เลือกตำแหน่งบนแผนที่เพื่อปักหมุดที่อยู่ร้าน 5. จะแสดงแผนที่ให้เราทำการเลื่อนหมุดในแผนที่ให้ตรงกับที่อยู่ร้านค้า เสร็จแล้วทำการกดตกลง 6. ขั้นตอนต่อมาให้เราทำการใส่เบอร์โทรให้ถูกต้อง กรอกรูปภาพร้านค้าโดยการเลือกแนบรูป แนบรูปหน้าปก ดังตัวอย่าง เสร็จแล้วกดถัดไป 7. ในส่วนนี้จะเป็นการใส่ลิงก์ติดต่อของร้านค้า ให้เรา Copy ลิงก์มาใส่ถ้ามี จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ D-Community โอกาสดีเพื่อ SME ไทย